สวัสดีครับ ก็มาดูแบตรุ่นนี้ ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ของ เอฟ บี อันนี้เป็นรุ่นขั้วจมรุ่นใหญ่สุดของ เอฟ บี นะครับ ก็ไปดูกัน ตัวนี้เป็น FB Gold Premium เป็นแบต เอฟ เอ็ม เอฟ นะครับ อ่า ในรุ่น ดินหนึ่งร้อย แอล เอ็น ห้า อันนี้เป็น SMF ปิดสนิทนะครับ ไม่มีปัญหาเรื่องกรดล้น มี อ่า สายระบายไอกรดมาให้สำหรับเสียบที่ด้านข้างนะครับ อันนี้จะเป็นรูเสียบระบายไอกรด ตัวนี้มีหูหิ้ว มีตาแมวบอกสถานะไฟอ่อนไฟเต็มนะครับ อันนี้จะมีจุกครอบมาทำเฉพาะขั้วซ้ายนะครับ รุ่นนี้ อ่า ขั้วซ้ายก็คือบวกจะอยู่ข้างนี้ ลบก็จะอยู่ข้างนี้ มาดูขนาดของเจ้ารุ่นนี้ เดี๋ยวไปดูสเปคกันนะครับ ตัวนี้ อันนี้เป็นรุ่น FB Gold SMF DIN หนึ่งร้อย หรือ แอล เอ็น ห้า นะครับ อ่า สเปคแจ้งมาเป็นแบบ สิบสอง โวลต์ ร้อย แอมป์เต็ม ซี ดี เอ แปดร้อยห้าสิบ นะครับ แต่ CCA วัดจริงเนี่ยก็เกินพันนะครับ รุ่นนี้มีขนาดความกว้าง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร ความยาว สามร้อยห้าสิบสาม มิลลิเมตร นะครับ ส่วนความสูงจากฐานถึงขั้ว หนึ่งร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร ตัวนี้นิยมใช้กันในพวกรถยุโรปนะครับ พวก Mercedes-Benz BMW แล้วก็พวก Volvo นะครับ อ่า นอกจากนั้นเราเอามาใส่ในรถกระบะ Chevrolet Colorado แล้วก็ Chevrolet Trailblazer ได้นะครับ ตัวนี้ยังสามารถไปใส่ใน Toyota Revo หรือ Fortuner รุ่นใหม่นะครับ อ่า และในรถตู้ Toyota Commuter รุ่นใหม่ๆที่แบตอยู่ใต้บันไดข้าง เราสามารถใช้ในรุ่นนี้แทนนะครับ แทนแบต ที่ติดมากับรถ แอล เอ็น สาม ได้นะครับ อ่า ใน Mitsubishi Triton ก็ใส่ได้นะครับ อันนี้ช่องใส่พออยู่ ใน Pajero ก็ใส่ได้นะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นแบตขั้วจมที่แอมป์เยอะสุดของ เอฟ บี นะครับ อ่า ตัวนี้รับประกัน หนึ่ง ปี ที่ขายมาอายุเฉลี่ย สาม ปีขึ้นไปนะครับ ยังไม่เคยมีปัญหาเรื่องเคลม เดี๋ยวเราลองมาวัดค่าแบตลูกนี้ดู เดี๋ยวผมจะใช้เครื่องวัดตัวนี้นะครับ ในการวัดค่าแบต อ่า ไปเริ่มวัดกันเลย อ่า ตัวนี้ <coughs> คีบลบนะครับ แล้วก็คีบที่บวก จากนั้นกดวัดแบตเตอรี่นะครับ กด CCA นะครับ อันนี้ อันนี้เราตั้งค่าตามโรงงานแจ้งมา แปดร้อยห้าสิบ CCA จากนั้นกด Enter เพื่อวัดค่าแบต อ่า ตัวนี้วัดโวลต์ได้ สิบสองจุดแปดสอง โวลต์ หนึ่งพันกับสิบเจ็ด CCA นะครับ ค่าที่วัดจริงเนี่ยได้มากกว่าค่าที่แจ้งมานะครับ ตัวนี้ความต้านทานต่ำมากๆ สองจุดเจ็ดห้า มิลลิโอห์มนะครับ ก็ถือว่าเป็นแบตที่ดีอีกหนึ่งรุ่นของ เอฟ บี นะครับ อ่า รุ่นนี้มีน้ำหนักประมาณ ยี่สิบสี่ กิโลนะครับ ก็คลิปนี้มาฝากเพื่อนๆไว้สำหรับ อ่า รุ่นนี้นะครับ เป็น FB Gold DIN หนึ่งร้อย นะครับ หรือ แอล เอ็น ห้า นะครับ เป็นแบบ SMF ปิดสนิท ไม่มีปัญหาเรื่องกรดรั่วกรดซึมนะครับ ตัวนี้ถือว่าเหมาะกับรถที่ใส่แบตไว้ในห้องโดยสารมากๆนะครับ มันจะไม่มีกลิ่นไอกรดเลยนะครับ จะไม่มีปัญหาเรื่องกรดรั่วนะครับ อ่า อันนี้รับประกัน หนึ่ง ปีนะครับ ก็ คลิปนี้ฝากเพื่อนๆไว้เท่านี้ สวัสดีครับ